สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่กินดีอยู่ดีนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการลดน้ำหนักเบื้องต้นแบบง่ายๆสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มการลดน้ำหนัก หรือสำหรับคนที่มีน้ำหนักที่สูงมาก และอยากจะมีหุ่นที่ผอมเพรียวสุขภาพดี แต่ก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมกดติดตามกดเตือนกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับคนที่มีน้ำหนักสูงกว่าเกณฑ์ที่ควรจะเป็นในระดับที่สูงเกินกว่าเกณฑ์ไปมากนั้น อาจมีอุปสรรคในการออกกำลังกายบ้างไม่มากก็น้อย จึงอยากแนะนำวิธีออกกำลังกายง่ายๆแบบเบื้องต้นให้ไปปรับใช้กันดูครับสำหรับโปรแกรมลดน้ำหนักสำหรับคนอ้วนนั้น วิธีออกกำลังกายเพื่อจะลดน้ำหนักในคนอ้วน ควรต้องเกิดการเผาผลาญในร่างกายประมาณ 300-400 กิโลแคลอรี่ต่อวัน หรือ 1-2,000 กิโลแคลอรี่ต่อสัปดาห์ เฉลี่ยแล้วคือควรต้องออกกำลังกาย 3-5 วันต่อสัปดาห์ หรือออกกำลังกายทุกวัน และใช้เวลาออกกำลังกายวันละ 40-60 นาที โดยสามารถแบ่งเวลาออกกำลังกายได้เป็น 2 ช่วง คือ ออกกำลังกายตอนเช้า 20-30 นาที และออกกำลังกายตอนเย็นอีก 20-30 นาที จึงจะส่งผลต่อการลดน้ำหนักตัวและเพิ่มกล้ามเนื้อในร่างกาย ส่วนการออกกำลังกายที่แนะนำนะครับ กายบริหาร คนที่อ้วนมากอาจเริ่มออกกำลังกายด้วยวิธีการกายบริหารเป็นอันดับแรกๆ เช่น การแกว่งแขน ก้มหลังใช้มือแตะพื้น บิดเอว บิดตัวไปมา หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อในท่าต่างๆ เพื่อฝึกให้กล้ามเนื้อและเอ็นข้อต่อคล่องตัว พร้อมทั้งยังเป็นการเพิ่มความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้ออีกด้วย ข้อต่อมาครับ การเดินออกกำลังกาย ควรต้องเดิน 12,000 ถึง 15,000 ก้าวต่อวัน ซึ่งเป็นเกณฑ์ที่ร่างกายต้องดึงพลังงานออกมาใช้ ก่อให้เกิดการเผาผลาญพลังงานในร่างกายเพิ่มขึ้น ควรต้องทำอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยควรเดิน 3-5 วันต่อสัปดาห์ ครั้งละไม่ต่ำกว่า 30 นาที วิธีต่อมาครับ เดินในน้ำหรือว่ายน้ำ การออกกำลังกายในน้ำก็ถือว่าเหมาะสำหรับคนอ้วน เพราะน้ำจะช่วยพยุงตัวเราไว้ ลดแรงกระแทกและลดโอกาสบาดเจ็บ แต่ทั้งนี้การออกกำลังกายในน้ำควรต้องออกแรงเกร็งและยกตัวเองร่วมด้วย โดยพยายามอย่ายืนในสระให้ลอยตัวแล้ววิ่งในน้ำหรือว่ายน้ำไปมา เพื่อเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจให้ได้ดีขึ้น การปั่นจักรยานจะช่วย save ข้อเข่าและข้อต่อได้ การปั่นจักรยานยังช่วยให้รู้สึกเพลิดเพลิน ส่งผลให้หลายคนออกกำลังกายได้นานขึ้น จึงช่วยลดน้ำหนักได้อย่างไม่ต้องสงสัย เพราะหากจะ cardio ให้ได้ burn ไขมัน ควรต้อง cardio ไม่ต่ำกว่า 30 นาทีต่อครั้ง จริงๆ แล้วเทคนิคเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคนอ้วนมากหรืออ้วนน้อย ก็สามารถนำไปใช้ได้ผลดีเช่นกัน และถ้าจะให้ได้ผลดีที่สุด เราควรควบคุมพฤติกรรมการกินของเราควบคู่กันไปด้วย ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดเตือน กด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆได้ทุกวัน สำหรับคลิปนี้กินดีอยู่ดีขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ